สวัสดีครับ อยู่กับชาตราสิงห์นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการซื้อของในร้านของเรานะครับอ้อลืมบอกร้านของเราอยู่ที่เยาวราชซอยเท็กซัสนะครับ วิธีการมาง่ายนิดเดียวจริงๆ สามารถเปิด Google Map นะครับ search คำว่าชาตราสิงห์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะติดลิงก์รวมถึงรูปหน้าร้านนะครับ โชว์ให้ดูไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูชมหน้าร้านกันก่อนว่าเอ๊ะซื้อชากับร้านค้า ดั้งเดิมเนี่ย ซื้อยังไงนะครับ ไม่ต้องเก่งนะครับ เดินเข้ามาซื้อง่ายนิดเดียวเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ฟังกันนะครับเชิญเลย สำหรับร้านค้าของเรานะครับ เข้ามาก็จะมีสินค้าโชว์อยู่ทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ ก็จะมีทั้งอุปกรณ์ชงชานะครับ แบบชาจีนนะครับ ชาไทยอะไรอย่างนี้ก็สอบถามได้นะครับ รวมถึงสินค้าเนี่ยมีให้เลือกตัวจริงให้ดูกันค่อนข้างหลากหลายประเภทนะครับสำหรับ ใครนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกชมยังไง หรือว่ารสชาติแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงมาดูกันที่เมนูสินค้ากันนะครับ ผมจะมีให้ทั้งเมนูภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวมาชมเมนูภาษาไทยกันก่อนนะฮะก็ เราจะมีรายละเอียดค่อนข้างครบถ้วนอยู่นะครับ ก็จะมีทั้งประวัติร้านนะครับ ตัวชาเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นหลายหลายประเภทอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีละประเภทอย่างง่าย ๆ กันนะครับ ก็เริ่มจากชาไทยนะครับ ชาไทยเรามีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ สามารถอ่านรายละเอียดในนี้ได้เลยเรามีทั้งรายละเอียดแล้วก็ราคาอยู่ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะฮะ แล้วถัดมาจะเป็นประเภทของชาดำนะครับจะเช่น ชาซีรอนนะครับ ชาไข่มุก ชาพรีเมียมนะครับ จะอยู่ในตระกูลของชาดำนะครับ แล้วก็จะเป็นชาจีนนะครับ ชาจีนของเราเนี่ยอบด้วยถ่านนะครับถ่านไม้ใช้วิธีการแบบดั้งเดิมนะฮะ จะแบ่งออกเป็นที่กวนอิมแล้วก็สุยเซียง ตัวที่กวนอิมเนี่ยจะหอมดอกไม้ สุยเซียงจะมีการกลิ่นคั่วมากกว่าที่กวนอิมนะครับ รายละเอียดของรสชาติเนี่ยเราบรรยายไว้ให้ ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นของตระกูลชาใบนะครับอาทิเช่น ชาสำหรับชงตามร้านอาหารทั่วไปโรงแรมหรือว่าร้านค้านะครับ ใครชอบตระกูลชาไหนเนี่ยมีอยู่ในนี้นะครับ ค่อนข้างหลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับ สามารถอ่านรายละเอียดได้ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นชาอื่นที่เช่น ชาตาลฉงนะครับ ชามัทฉะ ชาโฮจิชะนะครับ ก็เรียกว่าในเมนูนี้นะมีค่อนข้างครบถ้วนนะครับ สามารถมานะครับ มาแล้วไม่รู้จะเลือกสินค้าไงมาอ่านเมนูนี้ได้นะครับ มีทั้งคำบรรยายรสชาติ ราคาสินค้าแล้วก็เลือกสินค้าได้จากเมนูนี้เล่มเดียวจบได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ